ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อยังคงร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะท่านนาวาอากาศเอกนะคะสมศักดิ์ขาวสุวรรณค่ะผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะท่านเองก็มาแนะนำคำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในช่วงที่เกิดพายุฤดูร้อนในช่วงเวลานี้นะคะซึ่งแน่นอนเนี่ยนะคะเราก็เจอทั้งอากาศที่มันร้อนเจอทั้งฝนเจอทั้งลูกเห็บเจอทั้งปัญหาหมอกควันปัญหาภัยแล้งโอ้โหเยอะมากมายหลายสิ่งมากๆแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็ไม่ควรมองข้ามเหมือนกันนะคะก็มีคำถามจากพี่น้องประชาชนค่ะหลังจากที่มันเกิดพายุฤดูฝนหรือว่าฝนฟ้าคะนองไปแล้วเนี่ยนะคะตกหนักๆในหลายพื้นที่บางทีตกเป็นชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงแต่ว่าโอ้โหมันมาแรงมากๆเลยจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ครับจริงๆแล้วหลังจากการตกแล้วเนี่ยอากาศแจ่มใสนะฮะผมพูดถึงในแง่มุม
อ่าในแง่ในนี่เป็นแง่แง่ดีนะอ่า
<laughs> หลัง อากาศแจ่มใสสภาพสดชื่นขึ้นมาแต่หลัง
ค่ะ
ก็จริงๆฟ้าหลังฝนนะฮะก็สดชื่นแต่จริงๆในช่วงที่ก่อนจะเกิดเนี่ยแหละคือคือสิ่งที่มันอันตรายหมด
ค่ะ ค่ะ
เราเองพี่น้องประชาชนเนี่ยจะทราบดีอยู่แล้วในพื้นที่ตนเองถ้าเรามีความสนใจในเรื่องของบริเวณพื้นที่ที่เราอยู่อาศัย
ค่ะ
ก็คงจะต้องตรวจสอบว่าเราอยู่ในพื้นที่ใดที่มีภัยพิบัติธรรมชาติใดบ้างที่เกิดในพื้นที่เรา
อืม ค่ะ
ก็แนวทางในการเตรียมการนะไม่ยาก
คือโดยมากเนี่ยพื้นที่เดิมๆมันจะเกิดภัยพิบัติอยู่แล้วใช่ไหมหมายถึงว่าคือประชาชนเขาจะสามารถปรับตัวได้
ครับ มันจะเป็นพื้นที่ซ้ำซากขออนุญาตครับที่เกิด
พื้นที่ซ้ำซากแล้วมันจะหนักขึ้นกว่าทุกๆปีไหมคะหมายถึงว่าพัฒนาการของมัน
ถ้าต้องต้องเรียนว่าสภาพเปลี่ยนแปลงของโลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
แล้วก็บ้านเราเนี่ยเกิดจากน้ำมือมนุษย์ที่เข้าไปตัดไม้ทำลายป่าไปเปลี่ยนเส้นทางการไหลของน้ำสร้างสิ่งก่อสร้างที่ขวางทางน้ำหรือไปทำให้ภูมิประเทศต่างๆเล่นเรื่องของป่าเนี่ยไม้หมดไปก็มีผลกระทบไม่ว่าจะเรื่องของกัด
อืม ค่ะ
มีการถางมีเผาป่ามีการเผาสิ่งที่ปฏิกูลต่างๆในพื้นที่ก็เกิดหมอกควันหรือไฟป่าตรงนี้เป็นองค์ประกอบที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราช่วยกันดูแลช่วยกัน
ค่ะ อืม
ทำนุบำรุงสิ่งต่างๆแล้วก็ฟื้นฟูกลับมาเนี่ยมันก็จะทำให้กลับมาได้และให้ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยลดน้อยลงไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องช่วยกันและดูแลตนเองของเราให้มีอยู่ดีแบบมีสุขได้ก็อย่างที่ผมเรียนก็คือถ้าเรารู้ว่าพื้นที่เรามีภัยอะไรบ้างเราก็เตรียมตัวซะหนึ่งติดตามการรายงานพยากรณ์อากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเราจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ค่ะ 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 อย่างใกล้ชิดเลยนะคะอ่า
ครับ ประกาศฟังประกาศการเตือนภัยของท้องถิ่นของท่านผมเรียกว่าเป็นภัยประจำถิ่นมันแต่ละถิ่นมันจะแตกต่างกันฟังการย้ำเตือนของอบต.อำเภอจังหวัดในพื้นที่ของท่านเพราะมันไม่ใช่เป็นภัยขนาดใหญ่แล้วก็เอาประกอบการตัดสินใจในพื้นที่ของท่านว่า
ค่ะ ค่ะ
อาคารบ้านเรือนท่านเหมาะสมมั่นคงต่อรับแรงลมได้หรือไม่
ค่ะ
ปิดอาคารบ้านเรือนให้ดีในช่วงที่เกิด เราทราบสถานการณ์จะ ลดบรรเทาสิ่งต่างๆไปได้
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่ มีอยู่ใกล้บ้านเรือนไหมควรตัดออกไหมหรือป้ายโฆษณามีความมั่นคงถาวรไหมอย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้น
ค่ะ อืมค่ะ
พืชการเกษตรเองมีการทำสิ่งค้ำจุนหรือ เอาสัตว์เลี้ยงต่างๆไว้ในที่เหมาะสมหรือยัง
ไว้ในที่ที่มันปลอดภัยอืมค่ะ
เรื่องของ ในเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยท่านอยู่ในที่ใดอยู่ในที่เหมาะสมหรือยังหลบอยู่ในที่มั่นคงถาวรหรือยังเตรียมสิ่งของใช้ยามจำเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคหรือสิ่งใช้จำเป็นไว้ที่เหมาะสมที่จะเตรียมความพร้อมหรือยังตรงนี้เป็นแนวทางในการที่เตรียมความพร้อมได้ครับ
ค่ะ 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 อย่างเช่นในส่วนพื้นที่ที่ท่านผอเองมีความเป็นห่วงค่ะ นอกจากว่าจะเป็นพื้นที่เดิมๆที่มันอาจจะเคยเกิดภัยพิบัติอยู่แล้วนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตาม พื้นที่อื่นๆ อย่างเช่นตามเชิงเขาหรือว่าพื้นที่ที่มันมีภูเขาอยู่รายล้อมรอบ อันนี้น่าเป็นห่วงเลยไหมคะ
ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นน่ากังวลใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นภัยที่เกิดได้หลายแนวทางไม่ว่าเป็นน้ำป่าไหลหลาก
ค่ะ ค่ะ
น้ำ พูดง่ายๆฮะสิ่งที่มีผลกระทบนี่มากมายดินโคลนถล่ม
อืม
โดยเฉพาะบุคคลที่เข้าไปในพื้นที่
ค่ะ
คนในพื้นที่เองเนี่ยจะมีความชำนาญและมีความเข้าใจตรงนี้เองต้องฟังคำแนะนำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวถ้าเข้าไปแล้วในช่วงนี้ต้องออกมาในพื้นที่ปลอดภัยหรือตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานหรือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่ลาดเชิงเขาต่างๆมีผลกระทบเพราะทุกทุกวันเนี่ยเส้นทางน้ำเราเอาแน่นอนไม่ได้แล้วเป็นเส้นทางในการไหลก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับนี่คือเส้นทางที่เสี่ยงภัยพื้นที่เสี่ยงภัย
ค่ะ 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 อืม
สำคัญครับ
คือแม้ว่าพี่น้องประชาชนบอกว่า เอ๊ะ ฉันอยู่มาตั้งแต่ในสมัยรุ่นปู่ย่าตายายบรรพบุรุษก็ไม่เคยเกิด เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มีความกังวลในเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ความคิดนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปอย่างนั้นเหรอคะ
ต้องขออนุญาตเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเลยครับสภาพพื้นที่สภาพภูมิประเทศเปลี่ยนไปตามธรรมชาติที่เราไปแปรเปลี่ยนโดยน้ำมือมนุษย์
ค่ะ
ตรงนี้เองต้องยึดเลยแหละครับต้องฟังคำแนะนำแล้วฟังย้ำสิ่งย้ำเตือนจากธรรมชาติด้วยว่าเช่นเสียงป่ากระทบกันในเวลาช่วงหนึ่งมีเสียงสีน้ำเปลี่ยนไปในช่วงหนึ่งมันมีสิ่งหลักบอกเหตุมาจากธรรมชาติก่อน
อืม ค่ะ
รวมสิ่งสิ่งนี้ทั้งนั้นเกิดมาจากน้ำมือมนุษย์ทั้งนั้นนะ
อืม
อย่ายึดถือสิ่งเดิมๆเพราะขณะนี้ธรรมชาติได้เปลี่ยนไป
ค่ะ
เส้นทางไหลของน้ำได้เปลี่ยนไปเนื่องจากเรามาสร้างสิ่งก่อสร้างขวางทางน้ำมาเปลี่ยนแปลงธรรมชาติให้ใช้พืชแต่ละชนิดที่ไม่ถูกต้องในแต่ละพื้นที่ตรงนี้เองเป็นองค์ประกอบหมดครับก็ทางก็อยากจะย้ำเตือนว่าทางหน่วยงานราชการทุกหน่วยพยายามจะดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งซึ่งผมเรียนไปเบื้องต้นว่าถ้าท่านอยู่ในเขตชลประทานกรมชลประทานดูแลท่านได้อย่างแน่นอนแต่ต้องฟังคำแนะนำการปลูกพืชการใช้น้ำน้อมตามคำแนะนำนั้นด้วยท่านก็จะดำรงชีวิตชีวิตอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ไล่เรียงมาให้ความรู้ไปแต่ละข้อดีกว่านะคะ ประชาชนหลายคนอาจจะมีความสงสัยเวลาเกิดฝนตกหนักๆ ฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่ามากำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านนี่นะคะ ควรที่จะปิดทีวีก่อน แล้วก็ดึงคัทเอาท์ลงไหมคะ
ตอนนี้เองถ้าในขณะช่วงนี้นะควรจะต้องกระทำในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเพราะ
ค่ะ
อย่างที่เรียนก็คือถ้าท่านไม่มีอุปกรณ์สายล่อฟ้า
ค่ะ
ถ้าท่านติดตั้งก็จะช่วยบรรเทาไปได้ถ้าไม่มีท่านต้องปิด อาจจะมีเรื่องของฟ้าผ่าลงมาทำให้อุปกรณ์การเสียหายได้หรือมีผลกระทบต่อชีวิตหรือคนในครอบครัวได้แล้วก็ตรงนี้สำคัญครับโทรศัพท์มือถือ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าโทร
ก็
โอ้โห ฝนตกลงมาอย่างหนักเลย กำลังโทรศัพท์กลางสายฝน อันนี้ก็ไม่ควรเด็ดขาดอยู่แล้ว
ไม่ควรเลยครับต้อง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 ละเว้นในบางโอกาสที่อาจจะมีผลกระทบได้เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น
นะคะ
เขาเรียกว่าตัวตัวนำสัญญาณฟ้าได้ครับครับ
ค่ะหรือแม้กระทั่งเครื่องเงินเครื่องทองต่างๆ อันนี้ก็ควรที่จะถอดเก็บไว้ดีกว่า
ครับอันนี้อันตรายเลยครับ
นะ อันตราย
ทั้งสร้อยทองสร้อยเงินทองแดงเพราะเป็นสื่อเป็นสื่อที่นำถ้าถ้าในช่วงนี้ก็ต้องหาทางปิดป้องหรือเก็บถอดในขณะเดินทางผ่านในช่วงของกลางแจ้งอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
ค่ะ เป็นตัวนำอยู่แล้ว
เพราะต้นไม้
อืม ไปหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ได้ไหมคะก็ไม่ได้เหมือนกัน
มันสูงครับมันจะเป็นสิ่งที่ล่อ
อ้าว
ไฟฟ้าครับต้องอยู่ในที่มั่นคงถาวรอยู่ในรถยนต์ก็อยู่ในที่เหมาะสมไม่ใช่ไปจอดอยู่ใต้เสาไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ก็อย่างเงี้ยฮะต้องต้องต้องเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วก็อยู่ในรถยนต์ก็ต้องคอยคอยระมัดระวังในเรื่องของ
ค่ะ อือหือ
ลูกเห็บอะไรที่ว่าขณะเดินทางตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดฝนฟ้าคะนองหรือมีฝนตกหนักเนี่ยควรจอดรถในที่เหมาะสมเพราะมันจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ อย่าใต้เสาไฟฟ้าหรือว่าอย่าใต้ต้นไม้
ครับ
ก็ก็ไม่ควรเหมือนกัน
ใต้สะพานอะไรพวกนี้ก็ต้องดูว่าสะพานนั้นมันคงถาวรหรือเปล่ามันเป็นเป็นเป็นสิ่งองค์ประกอบซึ่งซึ่งเราเรียนรู้กันได้ครับแล้วเป็นปัจจัยสำคัญที่
อ่า ค่ะ
เรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยมันไม่สามารถ นำชีวิตหรือคนที่เรารักหรือตัวเราเองได้ถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมที่ดีและมีแนวทางในการป้องกันไว้ก่อนครับ
ค่ะ อย่างส่วนในส่วนของบ้านไม้ค่ะที่เวลาฝนตกลงมาหนักๆแล้วก็มีพายุลงมาเนี่ยบางทีก็เราจะปิดหน้าต่างใช่ไหมคะคือถ้าถ้าบ้านปูเนี่ยอาจจะอาจจะระวังได้นิดนึงคือความมั่นคงแข็งแรงมันก็จะมีถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านไม้หรือว่าใช้วัสดุที่อาจจะไม่ได้มีความคงคงถาวรเนี่ยเวลาเราปิดประตูเราต้องปิดให้ครบทุกบานไหมคะ
ครับ อันนี้น่าจะต้องปิดให้มิดชิดครับเพราะเรื่องกระแสลมเข้าไปก็จะทำให้หลังคาเปิดหรือสิ่งที่เราทำก็อาจจะเป็นบ้านไม้ก็บ้านสังกะสีบ้านต้องคอยตรวจสอบแหละช่วงนี้ต้องตรวจสอบเลยครับ
ค่ะ อืม
บ้านเรือนก็ต้องปิดให้มิดชิดแล้วก็ทำสิ่งไหนที่ไม่มั่นคงถาวรก็ตรวจสอบแล้วก็ที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้อยู่ในที่เหมาะสม
ค่ะ
อย่าอยู่ใกล้ของบริเวณที่ติดกับหน้าต่างประตูซึ่งมันจะมีผลกระทบได้ก็อยู่ในที่เหมาะสมด้วยครับ
ค่ะในช่วงของการเกิดนะคะไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองหรือว่าปัญหาลูกเห็บที่มันเกิดขึ้นนี้มันก็จะยาวไปจนกระทั่งถึงเดือนอะไรนะคะท่านผอ
ครับก็อย่างน้อยก็ปลายเดือนเมษาถึงต้นพฤษภาครับก็เพราะช่วง
ค่ะแต่มันจะหนักสุดในช่วง
ก็มันเป็นระยะระยะครับในช่วงไหนที่ริมความกดอากาศสูงพัดผ่านเข้ามารุนแรงขนาดไหนหรือเป็นแค่บริเวณความกดอากาศสูง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเป็นเข้ามาเป็นระลอกระลอกซึ่งไม่ได้มีอยู่ ตลอดถาวรนะครับเป็นระยะสั้นๆมีแล้วก็หายไปแล้วเกิดได้ทุกพื้นที่แต่ถ้าถ้าเราติดตามการพยากรณ์อากาศและ
ค่ะ
ที่สำคัญคือฟังคำแนะนำการประกาศเตือนของท้องถิ่นผมเชื่อมั่นว่าท่านจะปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินเพราะเรารู้ล่วงหน้าได้ก่อน
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของหน่วยงานเราเองก็ได้มีการประสานงานกับท้องถิ่นทุกพื้นที่อยู่แล้วก็จะได้ความรวดเร็วแล้วก็แม่นยำในการให้ข้อมูล
ครับเราการมีการให้ข้อมูลข่าวสารกันตั้งแต่ให้ข้อความสั้นไปให้เป็นพื้นฐานข้อมูลต่างๆไปตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นการแจ้งข่าวไปแล้วเราก็มีการย้ำเตือนให้เฝ้าระวังตับต่อไปในพื้นที่แล้วก็ถ้าขั้นตอนไหนที่จะเป็นภัยคุกคามที่จะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเราก็จะประกาศเตือนภัยออกไป
ถูกไหมคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นขั้นตอนที่ผมเรียนว่าแต่ละท้องถิ่นมันจะแตกต่างกันต้องฟังท้องถิ่น
อืม ของตัวเอง
ครับเพราะเป็นภัยท้องถิ่น
ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นภัยขนาดใหญ่และแต่ละพื้นที่ก็มีความหลากหลายและแตกต่างกันในการเตือนภัยและในการหลบหนีหรือในการที่อพยพหรือในการอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องต้องเรียนว่ามันเป็นบริบทหนึ่งที่ต้องมีการฝึกซ้อมกันมีการแนะนำกันเป็นขั้นตอนซึ่งในพื้นที่เสี่ยงภัยจริงๆเนี่ยที่เป็นพื้นที่ล่อแหลมเนี่ยเรามีการให้ความรู้และทำความเข้าใจกันไว้
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่วันนี้มาย้ำเตือนให้ท่านนำตรงนั้นมาใช้และให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพื้นที่ของท่านครับ
ค่ะ อืมนะคะ อย่าปล่อยปละละเลย ต้องติดตามฟังข่าวสารนะคะ จากผู้นำชุมชนในท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดด้วย ในส่วนของเอ่อเจ้าหน้าที่นะคะ หรือว่าผู้ที่จะให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราทำงานอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับก็มีเบอร์ติดต่อที่ท่านสามารถติดต่อได้ในพื้นที่ของท่านที่เป็นเบอร์สื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นระบบวิทยุที่มีในพื้นที่หรือเบอร์กลางที่จะโทรมาทางส่วนกลางก็ได้เบอร์หนึ่ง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 
ค่ะ ค่ะ
สี่ตัวนะครับกดห้า
อ่าค่ะ
เบอร์หนึ่งเก้าสองสายด่วนฉุกเฉินหรือเบอร์นิรภัยของกรมป้องกันและบรรเทาภัยที่ท้องถิ่นโทรได้หนึ่งเจ็ดแปดสี่ครับ
อืม นะคะ
ซึ่งสามารถเราจะโคข้อมูลกันทั่วถึงครับ
นะคะโอ้โห ชัดเจนเลยนะคะ ก็เห็นการทำงานเชิงรุกนะคะ ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ แล้วก็รู้สึกอุ่นใจสบายใจนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คงจะต้องอาศัยพี่น้องประชาชนนะคะ ที่จะให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางภาครัฐ หรือว่าทางด้านของผู้นำในชุมชนเอง เราเองก็คงจะต้องติดตามและฟังข่าวสารด้วย ถ้าจะปล่อยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานแต่เพียงฝ่ายเดียวก็อาจจะทำให้การแก้ปัญหานั้น มันก็ยังจะไม่ทั่วถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเตือนสติ แล้วก็ให้ความสำคัญกับชีวิตและครอบครัวรวมไปถึงทรัพย์สินของเราทุกๆเสี้ยววินาทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางภัยพิบัติที่มันอาจจะเกิดขึ้น ซึ่งเราก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเวลาไหน แต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็คือการติดตามรับฟังข่าวสารในท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดนะคะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะ ท่านนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณนะคะผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ขอบพระคุณค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ในคืนนี้ในรายการถอดสลักข่าวค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะ พร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ